สวัสดีค่ะ วันนี้ก็อยู่กับช่อง Memew วันนี้นะคะมิวก็จะพาไปทำผมนะคะ อย่างที่ทุกคนเห็นเลยว่าตอนเนี้ยคือมิวอะผมสั้นมากๆนะคะเพราะมิวเพิ่งไปตัดผมมา แล้วทีเนี้ยถามว่าชอบไหมก็รู้สึกว่าชอบนะ แต่ทีนี้รู้สึกว่ามันทำผมยาก เพราะว่ามันมัดยากมันทำมันทำทรงนู้นทรงนี้ยากอะพูดง่ายๆ วันนี้ก็เลยจะพาไปต่อผมนะคะ ร้านที่มิวจะพาไปต่อวันนี้นะคะ ก็คือเป็นร้านที่มิวไปต่อประจำเลย เพราะว่าอยู่แถวบ้านนะคะ แล้วก็ร้านเนี้ยราคาถูกมากๆ ก็เดี๋ยวพาไปดูกันนะคะว่าต่อเสร็จแล้วจะเป็นยังไง ลืมบอกนะคะทุกคนวันนี้เราก็จะพาน้องสาวเรานะคะ ไปต่อไฮไลท์ด้วยนะ ถ้าเกิดว่าใครแบบว่าเออกำลังแบบอยากต่อไฮไลท์ก็เดี๋ยวไปดูกันว่าถ้าต่อไฮไลท์แล้วมันจะเป็นยังไงนะคะ นี่จะทำไฮไลท์สีอะไร
สีม่วงกับสีชมพู
สีม่วงกับสีชมพูนะคะ ก็เดี๋ยวไปดูกันนะคะว่าเป็นยังไงอ๋อลืมบอกอย่างหนึ่งคือก่อนหน้านี้มิวต่อผมมาแล้วนะคะ นี่ก็มีอยู่แล้วมัดหนึ่งนะทุกคน ก็เลยจะเอาไปเพิ่มนะคะ แล้วก็จะซื้อเพิ่มอีกหนึ่งมัดก็เดี๋ยวเราจะเช็คราคาให้นะคะว่าเท่าไหร่ อ่ะทุกคนผมอันนี้นะคะ ช่อแรกที่มิวได้มานะ อันนี้มิวได้มาจากร้านคุณกุ้งอนุสาวรีย์ชัยนะคะ ร้านนี้ก็ต่อดีแล้วก็ราคาถูกเหมือนกัน คือถ้าใครอยู่ในกรุงเทพอะก็ไปต่อร้านคุณกุ้งนะคะ แต่ว่าถ้าใครอยู่สมุทรสาครนครปฐมอะไรเงี้ยก็มาต่อร้านเดียวกับมิวเนาะร้านนี้นะคะ ร้านพี่เก๋นะคะ ชื่อเก๋ดีไซน์นะทุกคนเป็นร้านสีม่วงๆอย่างนี้นะคะ ร้านพี่เก๋อะคือถ้าใครจะเข้ามาก็ต้องทักแชทไปจองคิวก่อนนะคะ ว่าพี่เก๋เขาว่างไหมแล้วก็มีผมไหมนะคะ ทุกคนก็ลองทักไปถามดูเนาะอันนี้น้องๆก็ต่อเสร็จแล้วนะคะ สีม่วงกับสีชมพูนะคะนาโนต่อเป็นไฮไลท์ช่อละห้าสิบบาทใช่ไหมคะ ช่อละห้าสิบบาท ต่อแบบเคราตินนะคะ มิวจะต่อเป็นแบบ micro ring นะคะ แล้วก็จะทำเป็นนาโนข้างๆนิดนึงนะคะ ก็เดี๋ยวไปดูกันว่าเป็นยังไงบ้าง ตอนนี้ก็ทำเสร็จแล้วนะคะทุกคน เดี๋ยวจะกลับไปสรุปรายละเอียดทั้งหมดให้ฟังที่บ้านนะ อ่ะอันนี้ก็ถึงบ้านแล้วนะคะ ทุกคนก็จะมาสรุปค่าใช้จ่ายให้นะคะ ทั้งหมดเสียไป สองพันสองร้อย บาทนะคะ ของนาโนทำไฮไลท์หนึ่งร้อย บาท แล้วก็มิวก็ทำไฮไลท์ข้างหน้ามาเหมือนกัน อันนี้ หนึ่งร้อย บาทนะคะ แล้วก็ผมช่อใหม่ที่ไปซื้อกับพี่เกนะคะ มิวซื้อแค่ครึ่งช่อเนาะก็ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะคะ ความยาว ยี่สิบห้า แล้วก็เอาของเก่าไปใช่ไหมของเก่าอ่ะเขาจะเรียกว่าแก้ก็คือแก้ห้าร้อยบาทนะคะ Memew ต่อแบบ micro link แล้วก็มีแบบนาโนข้างหน้าด้วยนิดหน่อยนะคะ มันก็จะเป็นประมาณนี้ทุกคน แล้วคือที่เห็นว่าเออข้างบนอ่ะมันดูเยอะแล้วข้างล่างมันดูน้อยใช่ไหมคะ เพราะว่าผมใหม่ที่ซื้ออ่ะมันยาวกว่าผมเก่าที่เอาไปแก้นะคะ มันก็จะไล่ระดับลงมากันเนาะ อันนี้คือผมจริง Memew ใช่ไหม อันนี้คือผมเก่า Memew ที่เอาไปต่อเอาไปแก้นะคะ แล้วก็อันนี้คือผมใหม่นะคะ ก็เป็นประมาณนี้ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ด้วยนะคะ วันนี้ก็ไปก่อนแล้ว บ๊ายบาย